สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดี
ซ้อนหลังได้นะซ้อนหลัง
อ่ะหนูบุ๊ก
เออซ้อนหลังไป
หนูบุ๊ก
ผมผีเป็นเพื่อน
ผมผีหนูไว้เมื่อคืนมาเพื่อเจอพี่ๆทุกคนเลย
เอาเลยค่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใจพิสุทธิ์สีส้มเราความพร้อมเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
โอ้โหแค่สีเราก็แซบซ่ากันแล้ว
นี่ พลังเด็กก็เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ ผมว่าสัก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับผม
ถามว่าใครฟิตที่สุดยกมือขึ้นค่ะ
พี่อาร์มพี่อาร์มอ่ะนี่
เดี๋ยวทำไมทำไมน้องอ่ะเออ
ก็เด็กเด็กสุดก็จะ energy เยอะสุด
ทีมสีส้มของเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนเป็นพิเศษคะ
จุดขาย
ทางด้านไหนเป็นจริงๆเราเรามีตำรวจครับ
ไอสิ่งที่ผมเชี่ยวชาญช่วยอะไรทีมไม่ได้แต่ว่าได้น้องๆเนี่ยครับกับกับความเป็นทีมเวิร์คของเราครับ
ใช่เรามาเป็นครอบครัวครับ
ใช่ค่ะ
ไม่แต่เขามาแข่งกีฬานะลูกนะ
เอาเหรอวันนี้มาแข่งกีฬาเหรอโอ้นึกว่ามาสอนเด็ก
ไม่
ไม่สอนแล้ว
เราเป็นทีมเวิร์กเรามาพร้อมแบบความเป็นทีมเวิร์กไงคะ
มีสโลแกนไหมทีมเรามีสโลแกนไหม
โอ้ย
เอ่อ
เรามีเพลงแล้วเรามีเพลง
เรามีเพลงใช่
โชว์โชว์อ่ะหนึ่งสองสาม
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรใจพิสุทธิ์
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรใจพิสุทธิ์
เกิดทันไหมเพลงนี้
ผมเหรอ ผมเพิ่งรู้จักเมื่อกี้วานนะแล้วไอ้คำเกี้ยงไก่นี่ผมเกี้ยงไก่เกี้ยงไก่เกี้ยงไก่อะไร ตอนแรกผมอะไรไก่มันมามีไก่ด้วยวันเนี้ย
เหมือนกอเชียสไง
อ๋อครับ
แต่ว่า
ก็เนี่ยครับวันนี้มาสอนภาษาไทยด้วยครับผม
แต่ว่าความพร้อมเพรียงเรานี่ก็คือเท่ากับ
ไม่มีเพราะเมื่อกี้
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้องไม่ถูกแต่ energy มาเต็ม
จริงไหมเขาบอกว่าเทศจะโชว์ซิกแพควันนี้อ่ะ
เท่จะเท่
อ่า
ใครบอกพี่
คิดเอาเอง
อ๋อ ก็เอ่อถ้าถ้าชนะครับ อ้าวพูดไปแล้ว
อ่าพูดเลยนี่ไลฟ์สดอยู่อ่าถ้าชนะโชว์แน่นอน
ถ้ามีครับ ถ้ามีจะโชว์ให้ครับ
ค่ะแต่ว่าเต็มที่วันนี้
เต็มที่ครับเต็มที่
โชว์แล้ว part โชว์สาวๆเลย
พาโชว์
โชว์
ก็ซ้อมกันมาแล้วค่ะ พร้อมเต็มที่ energy ก็คือแบบ
เต็ม
ล้นเต็มเต็มตลอดเลย
อะไรนะพูดดังๆนี้
เต็ม
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะพูดถึงละครนิดนึงหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะแบบใกล้เออมันเหลืออีกครึ่งทางละ
ครึ่งทางแล้วค่ะ ก็ตอนนี้คือเส้นเรื่องทุกอย่างมันกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ก็คือเอ่อ part ความรักของทั้งตัวรณจักรหนุ่มพุกทั้งของแอนนี่ครูแจ็คแล้วก็จะยังจะมี part ที่เป็นตำรวจที่ตามหาพ่อค้ายาเสพติดตัวจริง แล้วก็ตามหาครอบครัวที่แท้จริงของหนุ่มพุกตอนนี้คือทุกอย่างกำลังแบบ อยู่ในจุดเข้มข้นพลาดไม่ได้เลยสักตอน
ค่ะแต่ว่าเมื่อคืนเอ่อครูแจ็คสร้างมีมเอ่อปรากฏการณ์
คุณนำพวกเรามากเลยนะ
โทษนะคะในเรื่องเสียสิ่งแรก แล้วก็คือด่าลิงลิง
เขาบอกว่าเป็นเป็นมิติใหม่ของ lakorn thai ใช่ไหมของแย่งบทพูดของผู้หญิงหมดเลย ก็สนุกดีครับก็ตอนตอนอ่านบทตอนแรกก็สนุกแล้วแบบตลกตั้งแต่อ่านอ่ะแล้วพอตอนเล่นเราไม่ต้องมาพูด <laughs> สิ่งที่แบบควรเป็นผู้หญิงพูด ก็ตลกดีครับแต่ว่าก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของครูแจ็คจริงๆคือ character เขาเปลี่ยนเลยแล้วหลังจากนี้จะเห็นการโตขึ้นมากของครูแจ็คครับก็
เห็นว่าคืนนี้จะมีความดราม่าในคู่ของ
ใช่ใช่ก็ที่ผ่านมาที่แบบว่ากัดกันให้ตลกอะไรเงี้ยเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าให้ตายใจ หลังจากนี้คือขมปี๋
เอาเป็นว่าก็ฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยครับ
อ่าฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะวันนี้ที่ส่งกำลังใจให้ทีมใจพิสุทธิ์
แล้วก็ฝากละครด้วยเลย
ใช่ยังสองอย่าง
ครับ ได้ครับ ก็อยากจะฝากแฟนๆ ทุกๆคนนะครับ ส่งกำลังใจให้กับทีมใจพิสุทธิ์นะครับผมในดวงใจเทวพรหม Sports Day นะครับ แล้วก็อยากจะฝากละครด้วยครับผมห้ามพลาดจริงๆครับ ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์สองทุ่มยี่สิบครับ ช่อง สาม ครับผม
เย้
เย้
ขอให้อีกทีนึงเกี้ยงไก่
เกี้ยงไก่ ยอดเยี่ยม
สามสองหนึ่ง
ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกรใจพิสุทธิ์ยอดเยี่ยมเกรียงไกรเกรียงไกรใจพิสุทธิ์ยอดเยี่ยมครับ
ตรงไหน
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะหนึ่งสองสามตรงนี้นะคะตรงบนนะคะหนึ่งสอง
อันนี้ค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะทางนี้ค่ะทางนี้นะคะทางนี้นะคะ
ขอตรงนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ใครร้องไห้
ขอบตรงนี้นะทุกคน
ใครร้องไห้
ตรงไหนตรงไหนเรียกเลยตรงไหนเรียกเลยจ้า ตรงไหนเรียกเลยนะคะ ทางนี้ค่ะ
ยากเลย
โอเคไหมตรงนี้โอเคไหม โอเคนะคะ